ปรับปรุงแก้ไขครับคือ
ก็ หลายอย่างครับผม
อืม
หรือว่า
รู้รู้ตัวอยู่ครับ
เป็นเพราะอะไรเพราะน้ำหนักเพราะสี่เวทมันบีบเกินไปไหมครับหรือว่าหรือว่าเกี่ยวกันไหมครับ
ตอนแรก ตอนแรก มัน พูดได้เลยครับ พูดได้เลยครับ ไม่พูดได้เลยครับเอาเป็นว่าผมยอมแพ้อ่าต่อไฟต์นี้ครับ ไฟต์นี้ยอมครับ แล้วก็เดี๋ยวไปแก้ใหม่ครับ
เราไม่มีอะไรจะพูดเลยนอกจากยอมรับความพ่ายแพ้แล้วก็ปรับปรุงแก้แก้ไขแน่นอน
น้ำหนักนี่ดูทำเยอะเกินไหมพี่
ครับ
น้ำหนักนี่ดูทำเยอะ
ก็ ก็น่าจะทำเยอะครับ
เพราะว่าเมื่อกี้พี่กุหลาบขาวบอกว่า <laughs> ชูเจริญน่าจะทำเยอะ
ใช่ครับ
พี่กุหลาบขาวฝั่งฝั่ง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ก็ 111 ก็เยอะลงมาหน่อยครับ แต่ แต่ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายหรอกครับ
เพราะว่าร้อยสี่เอ็ดก็ถือว่าใหญ่สำหรับเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ก็ดูจังหวะช้ากว่านะ
ช้ากว่า
แล้วถ้าถ้าเป็นน้ำหนักที่สวยๆต้องเท่าไหร่
142 เนี่ยแหละครับ
สี่สองนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าวันวันนี้เรามาใหญ่ก็เลยต้องบีบนิดนึง
ใช่ครับใช่
แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายก็ก็ช้ากว่า
ช้า ช้าลงครับ
ขอบคุณครับ